หนูดีมันด้วยจ้า เฮ้ย อะไรอ่ะ ท่าทางแปลกๆ ผมยาวๆ นั่งหันหลังด้วย อย่างเงี้ยต้องไปพิสูจน์ดีกว่า เฮ้ย แปลกจริงๆด้วย นี่เดินไปดูข้างหน้าเลยดีกว่า อ้ายผีจริงๆด้วยอ้าย อ้ายผี อ้ายอ้ายผีผี
อะไรน้องนาย
รู้จักผีอยู่ตรงนั้นน่ะ
อุ๊ยผีอะไรเนี่ยผีอะไรจะมีตอนนี้ เนี่ยมันตอนอะไรพี่ดี
ตอน ประมาณแบบเย็นๆยังไม่ถึง
กลางวันมันไม่มีผีน้องนายผีเผลออะไรอู้น้องนายเนี่ยพูดไปเอง
แต่มันมีผีจริงๆนะมามี
ไม่มีหรอก
ถ้างั้นเดี๋ยวหนูพาไปดู
อ่ะถ้างั้นเราไปดูหน่อยไหมพี่ดีปะ มันไม่มีหรอกน้องนายปะปะปะ
เรื่อยเปื่อยไม่ได้
ปะไปดูกับน้องสิน้องนายแล้วลักษณะเป็นยังไงบ้างอ่ะน้องนาย
ผมยาวๆ
ผมยาวๆหรอแล้วตัวสูงไหม
ตัวเตี้ย
ตัวเตี้ยด้วย แล้วผิวเขาเป็นสีอะไร
ผิวสีแดง
เฮ้ยผิวสีแดง แปลกๆนะเนี่ยมันมีจริงเหรอคนที่แบบ ที่น้องนายพูดอ่ะ
เขาอาจจะมาร์กหน้าเป็นสีแดงก็ได้
มาร์กหน้าเป็นสีแดง
เขาก็จะตัวเล็ก
เฮ้ยแต่ถ้าเป็นผีจริงๆอ่ะอาจจะเป็นผีตาแดงหรือเปล่าพี่ดี
อืม
เฮ้ย
ไม่มีผีหรอก
เออไม่มีไม่มีแบบนี้ก็พูดไปอย่างนั้นแหละป่ะป่ะเราก็ค่อยเดินไปดีกว่า
นั่นไงมามี
อุ้ยพี่ดีจริงๆด้วย อุ้ยพี่ดีลักษณะผมยาวๆเหมือนที่น้องนายบอกเลย ดูสิ
ไปดูไหม
ผมยาวมากเลยอุ้ยค่อยๆนะพี่ดีบรรยากาศเริ่มเริ่มวังเวงแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยพี่ดี ผมยาวมากแล้วตัวเขาเล็กมากเลย เฮ้ยพี่ดีไปดูข้างหน้าหน่อยไหม
ผมเขาไม่เหนียวอ่ะ
ผมเหนียวด้วยพี่ดีอย่าไปจับถ้าเกิดเป็นผีจริงๆแล้วก็ เฮ้ย
เฮ้ย ผี อ้าว ผี
เฮ้ยเด็กๆเมื่อกี้อะ ผมยาวๆเหมือนที่น้องนายว่าเลยแล้วก็ผิวเขาอะแดงแล้ว
เหมือนสไปเดอร์แมน
เฮ้ยเหมือนมากเลยเหมือนจริงๆแล้วก็ตัวเล็กนิดเดียวด้วย เอ๊ะอย่างนี้เราจะพิสูจน์ได้ยังไงอะว่าเป็นผีหรือเปล่าเพราะหม่ามีอะก็กลัว
ต้องเรียกนักสืบ
อะไรนะพี่ดี
นักสืบ
นักสืบโอ้ย นี่มันนักสืบเหรอเนี่ย นักสืบขุนเขา เมื่อกี้อะหม่ามีอะเจอผี คุณนักสืบช่วยสืบหน่อยได้ไหมว่าเป็นผีจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวอะไร ได้ไหมคุณนักสืบ
ได้
แล้วคุณนักสืบมีอุปกรณ์ไหมครับอุปกรณ์สำรวจโอ้โห
นี่
อันนี้เอ้าน้องไนล์ก็เป็นคุณนักสืบเหมือนกันเหรอเนี่ยเป็นมาริโอนักสืบน้อยเลยเหรอไปะถ้างั้นน่ะมาริโอกับลุยจีอ่ะ ช่วยไปตามหาหน่อยเอ้า พี่ดีก็จะเป็นนักสืบเหมือนกันหมวกอะไรเนี่ย หมวกแก้วไปะปะถ้างั้นน่ะเราต้องค่อยๆย่องนะเพราะว่าถ้าเป็นสิ่งลี้ลับจริงๆอ่ะเราจะได้วิ่งหนีทัน ตรงนี้ล่ะค่ะคุณนักสืบค่อยๆนะคะค่อยๆค่อยๆดูนะคุณนักสืบ โอ้โห ดูใหญ่เลย เป็นไงคุณนักสืบเป็นยังไงผีอะไรเป็นผีอะไร
มาต่อด้านหน้า มาต่อด้านหน้า
มาส่องด้านหน้า เป็นผีอะไรคุณนักสืบ
เป็นตุ๊กตา
เฮ้ย เฮ้ยผีตาแดง ผีตาแดงเหรอคุณนักสืบ
ไม่ตุ๊กตา
อะไรนะ
ตุ๊กตา
เฮ้ยผมพี่ดีผมลอยได้ผมลอยได้ถอดร่างมาเลยพี่ดีอุ้ยพี่ดีระวังนะพี่ดีอุ้ยคุณนักสืบเป็นผีอะไรนะ
เป็นตุ๊กตา
ฮะ
เป็นตุ๊กตา
เป็นตุ๊กตา
อันนี้ไม่ใช่ ผลย้อยได้
อันนี้ไม่ใช่ผมลอยได้
นี่มันวิกผม
นี่มันวิกผมโอ้ยน้องไนล์นี่มันวิกผม ไม่ใช่ผี เอ้า หายไปไหนแล้วเนี่ย น้องไนล์สรุปแล้วว่าเป็นตุ๊กตานะเนี่ยไม่ใช่ผีตาแดงไม่ใช่ผีอะไรเนี่ย น้องไนล์ สรุปเป็นตุ๊กตานะครับ
อืม ไม่รู้ว่าผีเนี่ย
โอ้ยน้องไนล์ก็อย่าตกอกตกใจไปสิมันไม่มีผีหรอกดูสิใช่ไหมพี่ดี เป็นแค่ตุ๊กตาโอ้ยผมมีก็ตกใจกลัวไปหมดสรุปแล้วไม่ใช่นะคะเพื่อนๆเป็นตุ๊กตาสไปเดอร์แมนนี่เองกับวิกผมนะ
ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าผีไม่มีจริงนะคะ
เพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม
ก็ช่องของข่าวทีวีตรงนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย